นิชิฮาจิโอจิ
อ๋อ วันนี้สวัสดีนะคะวันนี้ที่14นะคะ วันนี้มีพี่ยูซังนะคะ จะพาเราไปเที่ยวที่ไหนนะคะ
นิชิฮาจิโอจิร้านมือสอง Second Street
อ๋อ ค่ะ Second Street นะคะ เดี๋ยวไปถึงแล้ว ไปดูกันตอนนี้เรามายืนรอรถไฟอยู่ รถไฟก็จะมีมาครึ่งชั่วโมงคัน ครึ่งชั่วโมงคันนะ จะต้องมาดูดีๆกันนะคะ
แต่เราไม่เคยนั่ง
นี่ที่ป้ายรถนะคะ ที่พื้นอย่างเงี้ยพื้นรถไฟ ถ้ามันมีป้ายบอกแบบเนี้ยแล้วมีอย่างเงี้ย คนอายุ50ขึ้นไปเข้ามาได้เลยท้องคนแก่ชรา ตู้นี้ก็เฉพาะคนที่ชรานะคะ
ไม่ใช่ตู้
นี่มาแล้วนะคะ ขึ้นรถไฟกันค่ะ อ๋อ เราต้องเปิดเหรอ อ๋อ เราต้องเปิดเองนะ เออ ถ้าเราไม่เปิดเราก็ยืนงงๆกันอยู่ว่าทำไมรถไฟไม่เปิด โอเค ขึ้นกระไดกันแต่เช้าเลยค่ะ ร้านกาชาปอง มากดกันได้เลย เยอะมากเลยค่ะ อันนี้สถานีนี้มีร้านมือสองมีของเล่นเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะทำการกดมั่งอยากได้ เป็นคิตตี้นะคะ ใส่ไป300เยนนะคะ แล้วก็หมุน เหมือนลูกไข่บ้านเราแหละ แต่ลูกไข่บ้านเรามันบาท2บาทเอง ตอนก่อนเล็กๆ เอ้ยได้แล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่บ้าน
ได้ตุ๊กตาคิตตี้
มันมองเห็นนะคะ นี่ได้เป็นรูปโทรศัพท์ เก่งมาก วันนี้เรามาที่สถานีอะไรคะพี่ยุ
ฮาจิโอจิมินามิโนะค่ะ
นะคะ ให้คนญี่ปุ่นเขาพูดกันเองเถอะเราพูดไม่เป็น ใหญ่มากเลย พามาที่ร้านซื้อ
ช้า
Second Street
ๆหมุนเวียนหัว
ซุปเปอร์
Super <laughs> หมุนเวียนหัว เขาบอกหมุนเวียนหัว ใช่ใช่จะใกล้ปีใหม่แล้วเขาจะมีของแบบนี้นะคะ ถุงโชคดี ในราคา 780 เยน
มันเป็นซุปเปอร์ร้านเดียวหมดเลยนะ
โอ้
ร้านเดียวหมดเลยเหรอ
ย
ใช่เห็นไหมมัน
มีร้านโปรดเลยในร้านซีเรีย
มันยุบเหรอ
มี Second Street ซุปแล้วก็มีร้านนี้ชื่ออะไรคะนิโตริขายอะไรคะ อ๋อ ขายเครื่องใช้แบบเครื่องเฟอร์นิเจอร์ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เขาอาจจะไม่ให้เราถ่ายรูปมากนะคะ ร้านใหญ่มากเลย เดินเลือกกันไปได้เลยนะคะ เอาละ <laughs> ช้อปปิ้งกันค่ะ ของแบรนด์ก็เยอะแยะเลยนะคะ ซุปเปอร์นี่ใหญ่มาก อันนี้ก็ของพวกคนชอบไปแคมป์เดินป่าเนี่ย ตั้งแคมป์เยอะมาก มันเป็นซุปเปอร์Second Street อ่ะ ถ้ามีคำว่าซุปเปอร์เนี่ยมันจะแบบใหญ่ๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะมีของกระทะหม้อไหอีกแล้ว กลับแล้วนะคะ ได้กระเป๋ากันมาและของในกระเป๋ากันมานะคะ โชคดีไม่ต้องรอนาน รถไฟมาเลย โอเคเลย และที่มาที่สถานีฮัจิโอจิ มาหาข้าวกินกันนะคะ คนก็เยอะมากๆเลย ตอนนี้เราก
อันนี้ร้าน็อาหารเวียดนาม
ขึ้นมากินอาหารก่อนนะคะ เพราะว่าเราหิวข้าว
อันนี้น่าจะเป็นอาหารอะไร
ชั้นนี้เป็นชั้น
จัสมินอ๋อร้านอาหารจีน
อาหารกันทั้งนั้นนะคะ สวยด้วยจัดสวนสวยมากเลย อาหารเขาสวยๆทั้งนั้นเลย เขาจะทำแบบ ของปลอมให้เราอะแต่ว่ามันสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนนี้สองผู้ยิ่งใหญ่นะคะ นั่งรอกินข้าวนะ ยิ่งใหญ่นี่หมายถึงอายุนะคะ เขาเรียกเราเข้ามาแล้ว เราก็นั่งเป็นห้องส่วนตัวกันนะคะ
มันมีหมูใช่ไหมมีปลายอ่ะให้น้องมาดูนะ
โอเค อันนี้ของคุณรุตนะคะ น่ากินมาก
อย่างนี้แหละพี่เขาวางอย่างนั้นถูกแล้ว
เขาวางอย่างนั้นถูกแล้วจึงจะเลื่อนอีกเห็นไหม
เขาสาวางไว้ให้ถูกต้องทิศทางเขาแล้ว ซุปต้องอยู่ทางนั้น กินดีต่อสุขภาพโรยบนข้าว
เทเร็ว เขาอย่างที่เขาบอกกับเขาว่าน้องกินข้าวแต่เขาไม่กินอะไรแบบนั้น
เดี๋ยวกินเองเดี๋ยว
อันนี้คือ
เออ
เลย
การที่เขาบดงานะคะ
ข้าวยังไม่อยากจะกินเลยแม่
แล้วเขาก็จะเอาไปโรยในข้าว เป็นไงคะ
อันนี้ใส่
อร่อยไหม อันนี้ก็ยัง
อันไหน
อร่อยไหมหมูทอด
ให้
เดี๋ยวมา
ให้
ทำไมนิดเดียวอ่ะไม่เอา
น้องอ่ะเอาป่ะ
อันนี้ก็คือเราราดมันยามาอิโมะลงไป ในข้าวเลยนะคะ เขากินแล้วดีมาก แต่ก่อนก็ไม่ชอบ แต่ว่าไปกินมาจากร้านลิ้นย่างอ่ะ อร่อยมาก แล้วเราก็เลยชอบ ก็ราดโชยุลงไป อันนี้ก็ราดโชยุลงไป โอเค นี่ คนสวยพามากินนะคะ คนสวยแห่ง อะไรนะ อะไรโนะนะ
ฟูจิโนะ
ฟูจิโนะ กินข้าวแล้วก็ กินข้าวกับมันยามาอิโมะ เดี๋ยวกินอันนี้ให้ดูนะคะ อร่อยมาก มันก็จะยืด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  เอาตักไม่ได้ อร่อย มันนี่มีประโยชน์มากนะ กินแล้วแบบ ถ่ายคล่อง น่ารักมากเลยอ่ะ
บ้าน
ตอนนี้ก็คุณผู้หญิงเขาก็พาเราไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็ได้ของอยู่คนเดียวค่ะ คนอื่นไม่ได้เลยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็
กล้าพูดนะกล้าพูดว่าไม่ได้
<laughs> แล้วก็กำลังจะพาเรากลับบ้านนะคะ กลับไปฟูจิโนะค่ะ ไปหาเจ้าของอู่ค่ะ นี่มาแล้วนะคะ เราก็จะได้ขึ้นรถคันนี้กลับฟูจิโนะแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะ มีงานค่ะ แต่งตัวไม่หนาวกันเลย วันนี้มื้อเย็นนะคะ เรา3คน พอดีคุณป้าไปงานเลี้ยงนะคะ เราก็เลยก็ขอบคุณพี่ยูนะคะทำสุกี้ให้กิน นี่ ให้ดูไข่นะคะ สีสันแบบ ไว้จิ้มสุกี้ค่ะ น้ำดำ ก็ทำง่ายๆกันเลย พี่ยูเขาก็จะใส่น้ำเลย
น้ำซอสสุกี้
น้ำดำ แล้วเดี๋ยวเติมน้ำใช่ไหมคะ
ไม่เติมไม่เติม
อ๋อ จิ้มจิ้ม อ๋อ
อย่างนั้น
นี่ เราก็ตีไข่ให้แตกนะคะ แล้วเดี๋ยวพอไข่แตกเราก็
เนี่ยมาแล้วเนี่ยเอาเนื้อไปจุ่มเนี่ย
นี่เอาเนื้อไปจุ่ม อ๋อ ไม่ใช่สุกี้แบบว่าของเราแบบน้ำท่วมๆ ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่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 
อันนี้เป็นน้ำของเขา
สุกี้ญี่ปุ่นค่ะ
ก็จะเป็นน้ำหวานๆแหละคิดว่าใช่ไหม
หวานเค็ม
หวานๆเค็มๆ แล้วก็มาจิ้มกับ
อืม อืม
ไข่มันๆ
ใช่ใช่
โอเค
แล้วก็ใส่
โอ้ยไข่แบบ นี่อยากซื้อกลับบ้านเลยนะ <laughs> พี่บอกว่ามันแตก <laughs> มันจะหิ้วไปยังเขาจะหิ้วไปยังไง โอเคค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ เราก็จะกินสุกี้กันค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูก่อนนะคะ
น่ารักมากเลย ยูใส่ชุดนอน
เออพี่โรดปิดไอ้นั้นยัง
เป็นไรจ๊ะ
ปิดเตาผิงอ่ะในห้องน้ำอ่ะ
วันนี้ก็อยู่บ้านก็แต่งกันชุดนอนละค่ะ แล้วก็กินเนื้อกันค่ะ จิ้มกับไข่ อร่อยมาก เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน กินสุกี้กันก่อนนะคะ อร่อยมาก
มันเพิ่งลง
นี่เมื่อกี้ใส่ไปอาชิมให้เพื่อนชาว
ต้องกินเนื้อก่อนผักก็กินทีหลัง
ยูทูบเบอร์เราดูหน่อย ว่าไข่ที่นี่เป็นไง
ไข่แดงดีมากอร่อย
มันใช่ไหม
มัน
แล้วจิ้มกับของหวานๆเข้าไปนะ อร่อยสุโค่ยเลยค่ะ
อืม
หนาวหนาวเลย
น้ำหนาวนี่ร้อนไปเลย
อร่อย
ขอบคุณนะคะพี่ยูที่อุตส่าห์ทำให้กินนะคะ
ค่ะ
พี่ยูบอกใครอยากมามาเลยนะคะ โทรมาได้เลย 7234567 ตอนนี้เราก็ได้น้ำจิ้มไทยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากินน้ำจิ้มไทยของเราที่คุ้นเคย อันนี้มันก็เหมือนน้ำดำอะค่ะ สุกี้น้ำดำของเราเนี่ยค่ะ อร่อย กินกับไข่แล้วมันมันๆอ่ะ
หลังจากกินสุกี้อิ่มแล้วนะครับ เราก็จะมากินของหวานกัน ของหวานนี้เราซื้อมาจาก ห้างสรรพสินค้าที่เมืองฮัตชิโอจิที่เราไปซื้อมาตอนกลางวัน ก็จะมี อะไรช็อกโกแลตแล้วก็มีทาร์ตผลไม้ ทาร์ตผลไม้นี่ซื้อมาฝากเจ้าของบ้านไปไหนไม่รู้ไปปาร์ตี้อยู่ นะแล้วก็มากิน
เดี๋ยวเราจะกิน
อันไหน
อันนี้ก่อน
อันนี้ก่อนเราก็อยู่มา ไอ้ทางร้านมันบอกว่าให้กินภายในกี่ชั่วโมงไม่รู้
แต่อากาศมันเย็นค่ะ
แต่
อ้าวหยิบออกมา ชืบนี่เดี๋ยวเราจะชิมอันนี้ก่อนนะคะ
เราก็ใส่นี่ เต้นเต้นเต้นเราจะกินกันแล้วนะจ๊ะเต้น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 
เดี๋ยวก็เด่นโดน เดี๋ยวชิมกันนะคะ ตอนนี้เพิ่งได้กินเค้กนะคะ
สูงโง่ย
ยังไม่ได้ชิมยังไม่ได้กัดแต่บอกสุโง่เลย
กินก็ไปหมดแล้ว
กินไม่หมดเลยทั้งชิ้นเหรอ
กินด้านหลังดีกว่า ด้านหลังก็จะมีครีมเยอะนะเรากินด้านหลังดีกว่า
นี่แหละเขาไม่ชอบกินข้าวแต่เขาชอบกินขนมหวานเอาล่ะ เราก็จบไปนะวันนี้กับเค้กนะคะ
สุดยอด
น่ากินมากเค้กที่ญี่ปุ่นเนี่ย
กินเค้กอะ กินเค้กกับเหล้าบ๊วย
<laughs> จบวันนี้นะคะแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
ตากอะไรอ่ะ
นาเจอโรโซนาเจอโรโซ
อันนี้น้องจังน้องจัง
น้องจัง
น้องจัง น้องจังอะไร
ยังเดี๋ยวโดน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 